สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกดาวัน Channel คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดยมื้อนี้สาวมุกดาวันกะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสาวมุกดาวันตัดไม้อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดยคลิปก่อนนั้นสาวมุกดาวันกะจะตัดไม้ไปซักค้างหมากถั่วเฮาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮากะจะไปตัดไม้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดยไม้นี้เฮากะจะเอามาซักค้างหมากแตงเนาะ ทีนี้แต่ก่อนกะเฮ็ดคลิปลงไปตัดไม้ซักค้างหมากถั่วเนาะ แต่ว่าคลิปนี้กะจะตัดไม้มาซักค้างหมากแตงนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดยไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยจ้า นี่เลยพ่อแม่พี่น้อง อุปกรณ์เฮา ພ້າອີໂຕ້คือเก่า พร้อมแล้วจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า โดยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวมุกกะสิมาทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ก็ค่อนข้างว่าต้นกระถินหลายเนาะ เฮาก็จะมาตัดเอาต้นกระถินคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดยกะสาวมุกดาวันกะสิเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ค่อนข้างว่าทางนี้มันกะต้นอยากใหญ่เนาะ เดี๋ยวเฮาเอาเมือกะ มันกะหนักเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะ เฮากะสิหาเอาต้นน้อยๆ เนาะ เอาบ่ใหญ่ปานใดเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮากะกำลังจะเข้าไปตัดต้นกระถินนั่นเองเนาะ อุปกรณ์เฮากะພ້າອີໂຕ້คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยจ้า ໂອ້ ມີເຄືອໝາກມະລະຂີ້ນົກນຳຕົວນີ້. ເຊັກຂອງກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາໝາກນີ້ເມືອຜັດໃສ່ກັບໝູກັບປາໝຶກນີ້ແຊບໄດ໋ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຮອດປ່າຕົ້ນກະຖິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ໂດຍກະສາວມຸກດາວັນກະຈະຕັດເອົາໃນແຖວນີ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຖືວ່າຫຼາຍຕົ້ນຫຼາຍງ່າເນາະ ກະມີໃຫ້ເລືອກຫຼາຍກວ່າມື້ນັ້ນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິມາເລີ່ມລົງມືກັນເລີຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ຜ້າປິດປາກເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຄ່ອນຂ້າງວ່າ ພ້າກໍບໍ່ຢາກເຂົ້າປານໃດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ຕັດຕັ້ງຫຼາຍບາດຍັງບໍ່ຂາດ. ວ້າ ຄືຍາວແທ້. ຂໍກຳລັງໃຈແດ່ເດີ. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກະຕັດຕົ້ນກະຖິນ ເຮົາກະຊິໄດ້ປະມານນີ້ເດ້ເນາະ. ກະ ວ້າ ຈົນຫອບເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນຫອບ ກະຍັງບໍ່ພໍເນາະ ເຮົາກະຊິມາຕັດຕື່ມອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຕົ້ນໝາກແຕງເຮົານີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າຊິຫຼາຍກວ່າຕົ້ນໝາກຖົ່ວເຮົາເນາະ ເຮົາກະຊິຕັດເອົາໄມ້ຫຼາຍກວ່າມື້ນັ້ນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງກັນເລີຍຈ້າ. ດຽວເຮົາຊິເລືອກເອົາໂຕໄມ້ນ້ອຍນຳເນາະ ມາຊ້ອນໃສ່.
ປ່ານີ້ກໍຈະຢູ່ຮອບໜອງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍບໍລິເວນນີ້ກໍຈະເປັນໜອງເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນໜອງ ແຕ່ບໍ່ມີປາເນາະ ແຕ່ມັນຈະມີແຕ່ຜຳເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລ້ຽງປາໃສ່ເນາະ. ຍາກອີກລະທີນີ້ ຍາກອີກລະ. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະ ສາວມຸກດາວັນກະ <laughs> ຕັດແລ້ວກະເອົາໄມ້ລົງຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຊິເອົາອອກຈັ່ງໃດລະທີນີ້ ດຽວເຮົາກະຊິມາກັບໄມ້ກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຄັນເປັນແບບຊີ້ກະເອົາເມືອກະຖືວ່າຍາກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວສາວມຸກດາວັນຊິເອົານີ້ອອກກ່ອນເນາະ. ສາວມຸກດາວັນຊິເຮັດຈັ່ງໃດລະທີນີ້? ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກະລາກອອກຈາກບ່ອນນັ້ນມາຮອດຈຸດນີ້ກະຖືວ່າໃຊ້ເວລາດົນເຕີບເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວມຸກດາວັນກະເອົາໄປແລ້ວກອງໜຶ່ງເນາະ ຍັງອີກກອງນີ້ບັດທີນີ້. ບັດນີ້ສາວມຸກດາວັນກະຊິເອົາກອງນີ້ລາກເມືອຮອດຕົ້ນໝາກແຕງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕາມສາວມຸກດາວັນມາເລີຍເນາະ. ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວມຸກດາວັນແດ່ເດີ. ສາວມຸກດາວັນຊິເອົາເມືອໄດ້ບໍ່ທີນີ້? ເມື່ອກ່ອນຫາມເນາະ ມື້ນີ້ສາວມຸກດາວັນບໍ່ຫາມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ່ອນຂ້າງວ່າໄມ້ຍາວຫຼາຍເນາະ ສາວມຸກດາວັນຊິແກ່ເອົາເນາະ. <laughs> ແກ່ໄດ້ບໍ່ລະທີນີ້? ມັນຊິແກ່ໄປຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันสิมีอยู่สองกองเนาะ แต่ว่าเฮากะสิขนเอาสองเทื่อเอาเนาะ กะเอาเมือบาดเดียว สาวมุกดาวันคือสิเอาเมือบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเค เดี๋ยวสาวมุกดาวันสิแบ่งเอากองนี้มาใส่อีกเนาะ บ่ได้ กองนี้มาใส่อีก แล้วก็เทื่อหน้าสาวมุกดาวันก็สิมาเอากองนี้เนาะ โอเค เฮาสิเอากองนี้ไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวมุกดาวันแหน่เด้อ ไปกันเลยจ้า โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮากะฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะเมื่อยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มดแดงกะขบเนาะ กะเฮากะสิแก่มาไว้อยู่นี่ก่อนเนาะ แล้วเฮากะสิกลับไปเอาตัวนั้นอีก แล้วก็มาปะไว้นี่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนใดที่เข้ามาเบิ่งกะเป็นกำลังใจให้สาวมุกดาวัน โดยฮอบนี้ก็จะเป็นฮอบที่สุดท้ายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้สาวมุกดาวันแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ตอนนี้เฮากะยังอีกหนึ่งเที่ยว สาวมุกดาวันก็ขอกำลังใจแหน่เด้อ ไปกันเลยจ้า โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากะฮอดเป้าหมายจุดที่ 2 เฮาแล้วเนาะ สาวมุกดาวันก็ยืนเซาเมื่อยก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะถือว่าค่อนข้างว่าเมื่อยแฮงเนาะ กะดีแต่ว่ามันลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้า เมื่อยหลายเนาะ คันคาย เมื่อย เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ເຮົາກໍຕ້ອງສູ້ເນາະ ແຕ່ກະສູ້ຕໍ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປກັນເລີຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກະນຳໄມ້ມາເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກະຖືວ່າ <laughs> ເມື່ອຍຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ແຕ່ຕອນນີ້ສາວມຸກດາວັນກະມານັ່ງເຊົາເມື່ອຍກ່ອນເນາະ ເມື່ອຍຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນຫອບ. ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວມຸກດາວັນກະຕັດໄມ້ມາເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກະມີປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມີທາງຫຼັງແດ່ເນາະ ກະຖືວ່າ ປ້າ ສູ້ຊົນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍແຮງເນາະ. <laughs> ໂດຍ ມື້ນີ້ສາວມຸກດາວັນກໍຈະບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບຊັກຄ້າງໃຫ້ເບິ່ງເດີຈ້າເດີ ທີ່ວ່າຈະຊັກຄ້າງໝາກແຕງເນາະ ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າມື້ນີ້ກຳລັງແຮງເບິດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເມື່ອຍແຮງຫຼາຍກວ່າມື້ນັ້ນຫຼາຍເນາະ. ກະມື້ນີ້ສາວມຸກດາວັນກະຊິມານັ່ງເຊົາຮົ່ມເຊົາແຄຈັກໜ້ອຍເນາະ ໂອ້ລົມກັນຈັກ. ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເຮົາຢູ່ຕາມບ້ານນອກຄອກນາກະດີແບບໜຶ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະແບບມັນໄດ້ປູກຜັກປູກຫຍ້າ ປູກຖົ່ວປູກແຕງໄວ້ກິນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນໝາກເຂົ້າປອກເຂົ້າໂພດເນາະ ກະດີຕົງນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຮົາໄດ້ຢູ່ບ້ານນອກຄອກນາເຮົາ ມັນກະຊິບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຊື້ຄືສ່ຳຢູ່ຕົວເມືອງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນຢູ່ຕົວເມືອງນີ້ ທຸກຢ່າງກໍຕ້ອງໄດ້ຊື້ເດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີພື້ນທີ່ຮອດຈະປູກຝັງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ສາວມຸກດາວັນຢູ່ເຂດຕາມບ້ານນອກ ຊົນນະບົດ ກໍຖືວ່າກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍພໍຢູ່ ກໍແບບມັນເປັນຄືຈັ່ງຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍຖືວ່າໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະ ເວົ້າງ່າຍໆກະແບບເຮົາກະ ມັນກະບໍ່ແຕກຕ່າງປານໃດເນາະ ກັບບ້ານເຮົາເນາະ. ກະເຮົາມາຢູ່ໃນນີ້ກະມີຄົນບ້ານສາວມຸກດາວັນກະຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ຢູ່ໃນນີ້. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວມຸກດາວັນກະຊິຂໍລາພີ່ລານ້ອງພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ກະເອົາໄວ້ລໍ EP 2 ເນາະ. ອັນນີ້ກະເປັນ EP ແລກເນາະ ກະມື້ນີ້ກະຖືວ່າຄ່ອນຂ້າງວ່າສາວມຸກດາວັນກະເບິດກຳລັງແຮງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເມື່ອກ່ອນນະ ເຮົາຈະແບກໄມ້ມາເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ສາວມຸກດາວັນກະລາກມາຕັ້ງສອງເທື່ອເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຖືວ່າຕອນນີ້ສາວມຸກດາວັນຫິວນ້ຳແຮງໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວມຸກດາວັນກະຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ກະຄົນໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງກະຢ່າເພິ່ງລຳຄານສາວມຸກດາວັນເດີ ທີ່ວ່າຈະເຮັດຄລິບເກົ່າໆເດີມໆເນາະ ຕັດໄມ້ຕັດຕອກອັນເກົ່າເນາະ. ກະເມື່ອກ່ອນນັ້ນສາວມຸກດາວັນກະຈະຕັດໄມ້ມາສັກຂ້າງໝາກຖົ່ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະມື້ນີ້ສາວມຸກດາວັນກະໄປຕັດໄມ້ມາສັກຂ້າງໝາກແຕງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຄົນໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງກະຢ່າເພິ່ງລຳຄານສາວມຸກດາວັນເດີ. ກະສາວມຸກດາວັນກະຝາກເຖິງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວມຸກດາວັນແດ່ເດີ. ກະສາວມຸກດາວັນກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວມຸກດາວັນແດ່ເດີຈ້າ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວມຸກດາວັນມີແຮງບັນດານໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສາວມຸກດາວັນກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ. ສາວມຸກດາວັນກະຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປກ່ອນເດີຈ້າ.